ใช่
อ่าเป็นยังไงบ้างคะซีรีส์เรื่องนี้ใครที่ทุกคนรอคอย
อ่าพี่น้ำปิง spoil สักนิดแล้วกัน
เขาบอกว่ายอด
ฮะ
ไม่
pilot สี่ล้าน ไม่ค่อย spoil อ่ะ
ถ้าถ้าถ้ากล้องพูดมันจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งไง
ไม่จริงๆน้ำปิงอ่ะ รู้อยู่แล้วว่าน้องก้องตอบแบบนี้ก็เลย train น้องมาแล้วว่าตอบ
อยากทำให้
ฮะ
ผลลัพธ์ของการช่วยแบบ
ว่า
train
ครับผมก็ตอนนี้คือให้ทำอะไรนะ
spoil ใช่ไหม ครับ
โอเคครับก็
spoil spoil
เรื่องนี้บ้าง
จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ พ่อมดทั้งสามคนจะมีกล้องพี่ จิมมี่
เอา ชื่ออะไรชื่ออะไร
<laughs> ไม่ใช่
เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่
อ่ะเอาใหม่
เอ็ก
อ่ะ
อีกเรื่องสิกละ
ทู
หนึ่งสองสามสี่พ่อมดทั้งสามคน
ครับ อ่า
แล้วก็อาเฟียสามคนแบบทุกๆแบบว่าครบรอบอ่ะมันจะมีแบบว่า
ครับ
ต้องแบบปฏิบัติหน้าที่ อันนี้คือเล่าจาก
อ๋อ
อ๋อ
อาหารอันนี้เล่าได้
โอเค
จากที่ไหนแล้วเนี่ย เป็นตัวแทนในการมาตามหารักแท้ที่โลกมนุษย์
อืมครับ
แต่ถ้าทำไม่สำเร็จเนี่ย มันก็จะ ต้องกลายไปแบบอะไรสักอย่างหนึ่ง ใช่แล้วก็แต่ว่า ของแต่ละคนเนี่ยก็จะเจอแบบบททดสอบที่แตกต่างกันไปด้วย
ได้แล้ว
ครับ
ก็คือได้รับมอบหมายให้มาทำ mission ในโลกมนุษย์ แล้วเรามาทำอะไรกันคะในโลกมนุษย์
ผมเหรอครับ
ใช่
เรียนเวอร์ เรียนเรียน
อันนี้ก็จะแบบ อันนี้ก็จะแบบว่า แก่แก่ขึ้นมาหน่อย
ใช
มาทำอะไรคะ
่ก็เห็นสูตรจัดเต็มขนาดนั้นก็ต้องขายเครื่องกรองน้ำอยู่แล้ว
อ่ารอซื้อรอซื้อ
ได้บัญชาจากสวรรค์ให้มา เพิ่มยอดเครื่องกรองน้ำสวรรค์นิดนึงก็เลยลงมา ได้เสมอตามฟิวครับแต่ว่าเครื่องกรองน้ำเข้าได้ครับ
อ่า อันนี้ก็คือพล็อตอีกพล็อตหนึ่งที่อาจจะ
เอาอาจจะจริงก็ได้นะครับ ก็ต้องรอดู
คนเล่นเรื่องเดียวกับผมปะเนี่ย
เรื่องเดียวกัน อ่ะพี่เก่งต่อได้เลยครับ
อ่าพี่เก่ง
ครับ
รับบทเป็นอะไรยังไง
รับบทเป็นคุณลีฮะคุณลีลิขิตฮะเป็นประธานบริษัท
บริษัทขายอะไรไหนบอกเขาไปสิ
ว้าว
ฮะ
บริษัทขายอะไร
บริษัทขาย น้ำเปล่าฮะเขามาเสนอขายเครื่องกรองน้ำไง
อ่
เอาละ
อ่าผมผลิตน้ำเปล่าพอดี
าเส้นเรื่องเริ่ม
อ่า
สมเหตุสมผลละ
ก็เลยมาติดต่อกันอะไรเพราะว่าผมมีมีมีโปรเจกต์ที่จะแบบผลิตน้ำเปล่าขายเป็นโปรเจกต์ใหญ่เลย
มีชื่อแบรนด์ไหมมีชื่อแบรนด์ไหม
ฮะ
เออ
แบรนด์แบบ
แบรนด์อ่า น้ำเปล่า
อ่าจุดๆๆไง
อ่า
พร้อมพูดออกมาเลย
รอสปอนเข้า
รอสปอนเข้าเลย
พร้อม
ใช่
จุดจุดจุด
ติดต่อ
ก็ติดต่อมาได้
ตอนเข้าก็พูดได้เลย
มาปุ๊บพูดปั๊บปั๊บปั๊บปุ๊บเลย
อืม
ใช
แต่ตอนนี้อาจจะยังก่อน
่ ใช่
อ่ะ
อ่ะของจิมมี่โอมเหรอคะ
อ่ะ
อ่าของ
ครับ
ของโอมก่อนแล้วกันนะครับผมโอมแล้วก็เป็นเดริสนะครับผมเป็นตัวสี
ครับ
อ่า
ฟ้านะครับผม
ตัวสีฟ้า
อันนี้เป็นตัวที่แบบว่าเรียกว่าสุขุมที่สุด
ใช่เป็นตัวที่สุขุมที่สุดนะครับผม
แล้วก็ลองลงมาเป็นกล้องแล้วค่อยเป็นพี่น้ำปิง
ถูกต้อง ดูหน้าลำดิง
ไม่
คนนี้ขายอะไรคะขายค่ะ
วันนี้เออวันนี้เป็นขายครีมทามือนะครับผมซึ่งอันนี้คือเรื่องจริงนะครับผม
เออ
อันนี้จริงไหมเนี่ย
นี่จริงปะเนี่ย
อยู่ใน pilot เอ้ยคุณได้ดู pilot หรือเปล่า
ดูเราว่า
คุณได้ pilot หรือเปล่าคุณได้ฟังหรือเปล่าผมผมขายครีมทามือจนมือเปื่อยมือแฉะ
อันนี้
อืม
เพราะว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราต้องไปแตะสัมผัสคนที่เป็นรักแท้ไงคือถ้าแตะปุ๊บมันจะสบาย
อ่า
ด้วยนะครับผมเพราะว่าเอ่อช่วงนี้ก็หลายคน นะครับผมก็
อ่า
คนเริ่มจะไม่เชื่อแล้วอันไหนพูดจริงพูดเล่น
วันนี้นะครับผม
อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ย
ที่พูดมาทั้งหมดจะเป็นพี่เชื่อพี่โชว์อยู่คนเดียวแล้วนะ อ่ะของ
ครับผม
ของผมเหรอ อันนี้เขาจะมีเป็นเหล่าแม่มดกับเหล่าคนธรรมดาใช่ไหม
อะไร
ผมเป็นหมา
เฮ้ย อันอันนี้พูดจริงเลยเหรอ
จริง
ฉีก
จริงแล้วทำไมคุณถึงเป็น
ผมเป็นผมเบื่อเป็นคนละผมก็เลย
อันนี้คือตอนที่เราโดนโดนแปลงร่าง
ใช่ใช่ก็ได้ครับก็ตามในไพลอตเลยครับคนอื่นได้เป็นคนหมดเลยผมเป็นลูกครึ่งคนครึ่งหมา
อ่าโอ้โหโคตรโคตรเท่อะ
ครับเฮ้ยเล่นเล่นเป็นหมานี่ยากมาก โดยเฉพาะตอนหิวข้าว
ยังไง
ยังไงสิเออยังไงสิ
ยังไงจิมมี่
ไม่ได้คิดมาพูดไปงั้นแหละ
ตอนนี้ก็คือ
อืม
pilot ก็กี่ล้านแล้วนะ
สี่ล้าน
สี่ล้าน
สี่ ครับผม
เออแล้วเราเห็นพี่ออฟบอกว่าเรื่องนี้เปิดกล้องปีหน้า
ครับ
ใช่ไหมคะหรือเปิดแล้ว
เฮ้ย
ยัง
ยังเลยครับพูดตรงๆยังครับ
อาจจะยังอาจจะ
อยู่ใน process อยู่ฮะ
ใช่
มีเปิดกล้องไปแล้วเพื่อเช็ค footage เก่าๆมาตัดต่อใช่
เจ็บผู้เด่นเก่าๆอ่ะ
เช็คทำไมลูกเช็คทำไม
แล้วก็ อาจจะมีอะไรหรือเปล่าแต่เปิดกล้องมาดูว่าเอ้ยถ่ายอะไรไว้
ทีนี้พอพอพี่ออฟบอกว่าเปิดกล้องปีหน้าแล้วตอนนี้เขาให้เราทำการบ้านอะไรบ้าง
แต่ว่า
ครับ
เตรียมแบบท่องคาถาหรืออะไรยังไงไหม
นี่พี่น้ำปิงเข้ามาแล้ว
เอา
ต้องเห็นซ้อมอยู่เมื่อ
อ่ะ
อยู่แล
วานอ่ะ
หมวยเล็กกั้บหมวยใหญ่ที่ว่าต้องท่องด้วยกันแล้วค่ะเออ
ว เมื่อวานเราอยู่ อ่ายังไงกล้องขึ้น
อ่า เนี่ย
อ่า
อ่า
คนนี้พี่เอกก็ท่องบ่อย
อาณา
พี่เอกท่องบ่อย
อาณาตา
ปรับ ใช่หรือเปล่า
อย่าอย่าเล่นดีกว่า
ไม่ใช่แบบ
กล้องส่งอะไรเนี่ย
อย่าเลย
ไม่รู้เหมือนกันแล้วจริงๆก็จะส่งอาคาบะอะ
นะ
จริงๆจริงๆ
อาบาคาดาบ้า
อ่า
ก็คือภาพรวมจริงๆเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย ก็มีการเตรียมหลายอย่างเกิดขึ้น
เทสเทส
production เนี่ยก็มีการพูดคุยประชุมกันไปแล้วครับว่ายังไงต่อกับกับแผนปีหน้า ของเราเนี่ยก็รอที่จะเวิร์กช็อปร่วมกันอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้แบบ
ใช่
มันเกิดเคมีใหม่ๆที่มันสนิทกันมากขึ้นอะไรเงี้ยครับก็อยากให้ฝากติดตามเพราะว่าเมื่อไหร่ที่เดี๋ยวเราวนกลับมาเจอกันหรือว่าเราเริ่มลงเวิร์กช็อปจริงจังในตัวละครแล้วเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีอัปเดตให้ทีแน่นอน
ครับ ใช่
อ่าก็เรียกว่าเปิดกล้องปีหน้าแต่ว่าถึงเมื่อไหร่เดี๋ยวว่ากัน
ครับ
อ่ะฝากให้แฟนติดตามนะคะว่าช่องทางไหนที่ถ้าเกิดว่าคนรอเปิดกล้องเรื่องนี้แล้วจะต้องติดตามอะไรยังไงบ้าง
ครับก็ขอฝากติดตามอย่างแรกเลยคือ Pilot Magic Lover นะครับ สามารถเอ่อสามารถติดตามช่องทางโซเชียลมีเดียของ Magic ได้ นะครับ ก็ใน โซเชียล ก็ขอฝากโซเชียลมีเดียของทุกคน For Magic Lover uh, there is a pilot for Magic ช่อง My Channel and
ชอบใน channel หรือเปล่าคะ
and also uh, please follow all of Magic Lover uh, channels too. There's there's one in X and there's also uh, one in I G. I think it's one in Version. Yes. So uh, please follow us and also please support us. We're really looking forward to uh, working together in this project.
อ่าอ่า
Thank you.
<laughs> ขอบคุณค่ะเออเราเรียกว่าปีนี้เป็นปีทองของของค่ายเราเหมือนกันเนาะก็คือมีซีรีส์เยอะมาก
ครับพี่น้ำปิง คุณเตรียมมาเห็นแบบได้
อันนี้อันนี้เราก็ดีใจครับเราพี่เก่งคิดว่าไงบ้างครับ
ครับ ดีใจดีใจเหมือนกันโอมคิดว่าไง
ดีใจเหมือนกันครับ ดีใจเหมือนกันครับดีใจมากเลย
เรียกว่าแบบมีแฟนคลับแบบหนาแน่น
ครับ
มากหน้าหลายตาเลย
ใช่ก็ปีนี้เราเปิดปีมาด้วยซีรีส์ที่คุณภาพแบบหลากหลายเรื่องในแต่ละประเทศที่
ครับ ครับ
มีจุดแข็งกันคนละแบบเลยแล้วมีแบบแฟนๆแบบว่าให้ความสนใจเยอะมาก ที่ของดูมันดิก็ โตขึ้นมาในปีนี้จริงๆก็ขอมอบเครดิตให้กับเอ่อพี่ออปชั่นด้วยแล้วก็ทีมงานเบื้องหลังมันดีเวิร์กแล้วก็
ครับ
คนทุกฝ่ายผู้กำกับนักเขียนบทอะไรเงี้ยที่ปีนี้เราเราเราร่วมด้วยช่วยกันจริงๆครับไม่ใช่แค่ทีมนักแสดงแต่ว่าทุกคนเลยทำให้แบบ กระแสของซีรีส์ บี แอล ซีรีส์ปีนี้เนี่ยก็กลับมาพอสมควรแล้วก็ซีรีส์ของบ้านเราก็ส่งออกไปแบบเยอะมากจริงๆเนี่ยก็ขอบคุณที่รักแล้วก็เอ็นดูแบบซีรีส์ของบ้านดูมันดีนะครับ
ครับ
ค่ะก็เรียกว่าแบบว่าได้รับการตอบรับกันแบบแบบเราคุยกันมาว่าเฮ้ยแบบกระแสดีจังเลยแบบว่าค่ายเราแล้วก็แบบมีแบบซีรีส์ตามตามมา พวกเราแบบพี่ๆน้องๆกัน
เพราะหลักๆก็ในฐานะที่อยู่มาตั้งแต่เจนหนึ่งแล้วกันนะครับ
เออใหญ่พี่ใหญ่
เรา เรา
พี่ใหญ่พี่ใหญ่
พี่ใหญ่
มาอันนี้เป็นเรื่องเป็นเรื่องที่เราชอบคุยกันอยู่แล้วในในวงว่า
ครับ
เออเรา ค่ายเรามาไกลเหมือนกันเนาะอะไรเงี้ยครับแล้วก็จริงๆอ่ะเราเห็นความตั้งใจของพี่อันนี้ต้องให้เครดิตพี่ออฟจริงๆว่าตั้งแต่เรื่องแรกที่เราเล่นแล้วอะเราจัดเต็มเรื่อง production มาตลอดอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับแล้วในทุกเรื่องที่เรามองเห็นพี่ออฟก็ตั้งใจในเรื่อง production มาโดยตลอดให้ให้แบบว่าเหมือนคืนกำไรให้คนดูอะไรเงี้ยครับเราก็มีความภูมิใจกันอยู่ข้างในทุกคนแหละครับของเด็กค่ายดูมันดิ
อย่างพอแบบว่าแบบเออชื่อเสียงมากระแสมามันก็อาจจะมีแบบว่าดราม่า คิดว่าน้องๆน่าจะแบบเคยผ่านๆมามาบ้างเออเรารู้สึกยังไงบ้างอย่างที่เขาบอกว่าเออไหนจิ้นกันเยอะไปไหมเทะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออเรารู้สึกยังไงบ้าง
โอ้ถ้าเรื่องเรื่องคู่จิ้นผมว่าเราเราแยกเป็นใน part ของเราเป็น part นักแสดงเนาะแล้วเราก็ต้องมี part แฟนคลับอีก part หนึ่งเรารู้สึกว่าเราเราเรา base กันอยู่ในความสุขที่เราได้ทำเลยครับอืมถ้าเอาจริงๆเลยอะเรารู้สึกว่าสิ่งที่เราทำอะเรากำลังมอบความสุขให้ให้แฟนคลับได้เยอะมากพอสมควรมีคนที่ชอบเรามีคนที่รักเราอะไรเงี้ยครับเราก็เราทำในสิ่งที่เรากำลัง happy อยู่แล้วทุกอย่างที่เรากำลังทำ consent กันเรียบร้อยหมดแล้วไม่มี เราจะคุยกันว่าอันนี้ลงได้ไหมอะไรยังไงกันเรียบร้อยหมดแล้วครับอืมเรื่องนี้ไม่ไม่อยากให้เป็นห่วงกัน
ก็เรียกว่าเราแบบให้ความสุขกับแฟนๆในเรื่องนี้ก็การแสดงของพวกเราด้วย
อืม
ก็ก็อยากให้ทุกคนแหละเนาะแบบว่าเปิดใจแล้วกันครับเพราะว่าจริงๆเรื่องของความสัมพันธ์ของคนในค่ายอะไรเงี้ยพี่ออฟไม่เคยมาบังคับให้เราต้องทำอะไรแต่ว่าด้วยความที่ว่าเรามีการแบบสอนให้มาให้ให้รักกันนะเป็นครอบครัวจริงๆนะตั้งแต่
อืม
gen หนึ่งถึง gen นี้นะครับแล้วด้วยความที่ครอบครัวเรามันค่อยๆโตแบบมันไม่ได้เป็นบริษัทที่ใหญ่ในระดับร้อยครับชีวิตหลักร้อยหรือหลักพันอะไรเงี้ยคือมันเลยเหมือนแบบรู้จัก งานด้วยกันกับ partner ของเราอะไรอย่างเงี้ยสนิทกันแต่สิ่งสำคัญเลยคือ consent นั่นแหละครับเพราะว่าพวกเราแบบ happy ทุกครั้งเวลาที่มีพี่ๆลง moment อะไรเงี้ยครับเราก็เขาจะมาถามเราตลอดว่าการสัมพันธ์เรารู้สึกว่าอันนั้นคือสิ่งสำคัญที่ที่อย่างน้อยเราโอเคแล้วเราก็ไม่ไม่ได้ทำอะไรที่มันผิดพฤติกรรมหรือว่ามันเป็นพฤติกรรมที่มันไม่ดีต่อสังคมทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อคนอื่นหรือเกิดความเสียหายต่อใครคนอื่นเราคิดว่าอันนั้นคือ point หลัก เพราะเราไม่ไม่ได้ไปห้ามแต่เรามีความสุขในสิ่งที่เรา
อืม
เรามีความสุขมอบให้กับคนที่อยู่ในทีมของเรา มันก็คือ happy กันแล้วทั้งสองฝ่ายก็เลย
พอ
ไม่ได้มองว่ามันเป็น
พอมีคนมาโฟกัสอะไรที่แบบเอ่อเรื่องตรงนี้เนาะทั้งๆที่แบบว่าเอ้ยเราก็มอบงานดีๆแล้วก็แบบมอบความสุขให้แต่ละคนอะไรเงี้ยเราแบบเครียดกันไหมอะไรเงี้ยแบบ
จริงๆไม่ไม่ได้เครียดขนาดนั้นครับคือมีคุยกันบ้างแต่คุยกันแบบผู้ใหญ่แบบโตๆเพราะว่าต้องบอกตามตรงว่าพอกระแสดราม่ามันไหลมาของคอมเมนต์มามันมีคอมเมนต์มันมาจาก anonymous ทุกอย่างมัน อะไรก็ได้อะไรเงี้ยแต่เรารู้ตามความจริงว่าคืออะไรอะไรเงี้ย ที่มันเกิดขึ้นเลยพวกเราอะหลังบ้านรู้กันอยู่แล้วว่าอะไรมันคืออะไรแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นกับพวกเรา แล้วเราก็มองว่ามันเป็นสิ่งที่เราให้กันจริงๆการแบบ ก็แบบดูแลแบบเฮ้ยพี่โทก็ดูแลกล้องจริงๆหรือแบบจิมมี่โฮมเขาก็มีแบบมุมของเขาหรืออะไรครับแต่สุดท้ายแล้วภาพรวมเราก็อยากให้ทุกคนได้ ได้เข้าใจกับตรงนี้นั่นแหละครับแล้วก็โฟกัสที่ในเรื่องของ เอ่อ การแสดงโฟกัสที่เรื่องของทักษะต่างๆพวกเราก็ตั้งใจพัฒนาไม่น้อยหน้าไปกว่าใครเลยก็ไม่อยากให้มองแค่ส่วนนี้แต่มองเป็นภาพรวมกว้างมากกว่าเรื่องของการที่ว่าเราอยู่คู่กันและเคมีมันได้แล้วเราถูกใจชอบไม่ชอบ
ครับ
อยากตามต่อไม่ตามต่ออันนี้เป็นเรื่องที่เป็นสิทธิส่วนบุคคลหรือว่าการจะมองว่าเป็น service ไหมก็เป็นเรื่องที่ controversial อีกเนาะมันถกเถียงได้และมองได้หลายจากหลายมุมแต่เราไม่ได้บังคับว่าต้องมองมุมนี้อะไรเงี้ยก็แล้วแต่ทุกคนจะจะเลือกไปได้เลยแต่ก็ไม่อยากให้แบบต้องมาโฟกัสอะไรจนมันเป็นดราม่าลามไปกันใหญ่
ใช่
แต่เชื่อว่ามีคนรักมากพวกเรามากกว่า มากมากกว่าแบบคนที่อาจจะแบบไม่ได้มาโฟกัสตรงนี้
ใช่ใช่มันก็จะมีบางช่วงเวลาแหละที่มันมีคนที่มันมีประเด็นอะไรที่มันโผล่ขึ้นมาแล้วบางทีมันทำให้เกิดการลามไปในวงการกว้างอะไรเงี้ยแต่สิ่งสำคัญเลยคือเราไม่อยากให้ ไหลไปตามสิ่งนั้นที่มีคน raise ประเด็นนั้นขึ้นมาเพราะว่าบางทีอะเรื่องมันเริ่มจากจุด เล็กๆมากๆจนเราไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นในประเด็นที่มันเริ่มลามไปแบบถึงศิลปินคนอื่นได้ยังไงถึงประเด็นเรื่องของค่ายได้ยังไงหรือมันถูกเหมารวมได้ยังไงว่า
คนละเรื่องกันเลย
นักแสดงค่ายนี้ต้องเป็นแบบนี้
อ่า
เขาเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้คือเขารู้ insight หรือ back เหล่านั้นได้ยังไง เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันคือ opinion เฉยๆแล้ว opinion เหล่านี้บางทีมันถูกหลับแล้วมันถูกส่งต่อโดยแค่คนบางคนที่สร้างขึ้นมาอยากให้แบบคนอื่นมองเป็นแบบนั้นแบบนี้ต่อค่ายเราต่อตัวพวกเราเองเนี่ยเพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนแบบมีวิจารณญาณเยอะๆในการเสพสื่อแล้วก็มองไปในความสามารถที่เกิดขึ้นในงานที่มันเกิดขึ้นจริงๆในความสามารถในสิ่งที่เราพยายาม ทำกันอยู่แล้วก็ไม่ดูถูกในความตั้งใจของเรามากกว่าหรือแม้แต่เรื่องของแบบอัตลักษณ์ทางเพศการแสดงออกอะไรครับอยากให้ทุกคนมองให้มันเปิดกว้างจริงๆและมินเคยบอกไปหลายครั้งว่าสังคมไทยอาจจะยังไม่เปิดกว้างจริงๆซึ่งมันอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ในในวันที่เรายัง ถูกตั้งคำถามอยู่เลยกับการที่เรามี dolly eye
เออ
ผู้ชายมี dolly eye การที่บางวันน้องก้องอยากน่ารักหรือในบางวันผมอยากเท่ ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ ทำให้เราต้องตั้งกลับมาตั้งคำถามแล้วเราก็ขอบคุณมากที่ครั้งนี้มันเกิดการ ถกเถียงกันในสังคมซึ่งมันจะเกิดการพัฒนาต่อไปแน่นอนมันจะทำให้คนในสังคมเริ่มตระหนักว่านักแสดงวายเป็นแบบไหนก็ได้ ในแบบที่ตัวเองอยากเป็น เป็นติดกับกรอบว่า เป็นนักแสดงผู้ชายต้องเป็นไปตามอัตลักษณ์ทางเพศที่สังคมมองว่าชายมันเป็นแบบนี้ มือสีฟ้า แต่ก็ก็มองว่าจุดนี้อย่างน้อยอ่ะมันจะทำให้สังคมมันแบบค่อยๆกันแล้วมันจะไป พัฒนาอย่างแท้จริง